กระแสละครนาคีครับ on air ตอนแรกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกลายเป็น Talk of the Town on air ช่อง สามสิบสาม นะฮะ
ค่ะ
พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับฮิตติดลมบนนะครับจนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
อืม
ละครพี่ออฟพงษ์พัฒน์
ค่ะ
นี่แหละงานละเอียดนะฮะแต้วสำเนียงอีสานนางเป๊ะมากเลยนะฮะคอยฟังแล้วคอยก็อยากจะว่าวอีสานบ้างนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ภาพก็สวย ถ่ายทำเก็บละเอียด เก็บรายละเอียดได้ดี ดูเพลินมากค่ะ
การแสดงออกถึงความรักของพระนางมันก็อบอวลนะฮะว่าฟังแล้วก็ยังอยากจะดูเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะมีอีกตอนหนึ่งนะคะต้องรอติดตามแต่ที่ถูกส่งต่อกันแล้วก็พูดถึงมากที่สุดตอนนี้ก็คือนักแสดงเด็กแก๊งยายลำเจียก
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหเขาบอกว่าฝีมือการแสดงเนี่ย
ค่ะ
ระดับแบบพระกาฬเลยทีเดียว
คือแต้วต้องยอมอะ
อ่ะลองดูสักบางช่วงบางตอนนะฮะแก๊งเด็กนะฮะชุดของแก๊งลำเจียกครับ
<chuckles> ค่ะ
มณีเจ้าหาคำแก้วมาสารแน่เจ้ารู้ได้ถึงไหนฮะคำแก้วพวกงูพวกเนี่ยบ่มีพิษแม่นเฮ็ดหยังกับเจ้าเว้ากับมันหูเรื่องจังสี่นี่ล่ะเอาจังสี่ ถ้าเจ้าเว้ากับมันหูเรื่องถ้าสิยอมปล่อยมันไป นางคำแก้วนางตัวประหลาดของเฮาไม่ต้องไปเล่นกับมันนางตัวประหลาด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 
เป็นไงล่ะฮะโดยเฉพาะแม่หนูเสื้อเหลืองเมื่อสักครู่นี้น้องขวัญข้าวนะฮะชื่อจริงเขาก็โอ้โหได้รับการชื่นชมอย่างมากเลยบอกว่า
<laughs> ค่ะ
inner น้องแรงมากท่าเท้าสะเอวองศาชี้มือกิ๊กสุวัจนี
ค่ะ อืม
ชัดๆเลยนะฮะ
ค่ะ แววตาสายตาได้หมดเลยนะคะ
เน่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 
นี่ ค่ะ มาดูข้อความของแฟนละครนะคะ อย่างข้อความทาง Twitter เนี่ยบอกว่าแม้ว่าจะกลัวงูมากแค่ไหนแต่ก็ทน เพราะว่าพี่เคนหล่อมาก ดีงามมาก
อื
นะคะเนี่ยแหละค่ะ
ม
อีกข้อความหนึ่งบอกว่าอินกับฉากพระนางเจอกันครั้งแรกเหมือนกับรอมานาน ดูเจอกันยากกว่าจะได้เจอ แล้ววันนี้ก็ได้เจอถึงแม้จะยังจำกันไม่ได้นาคี
อืม
อืม
มาดูอีกสักข้อความนะฮะฉากที่คำแก้วยื่นดอกมะลิวัลย์ให้กับทศพลรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความรักเต็มไปหมดทางหน้าจอของเราขนาดนั้นเลยนะฮะแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ดีงามภาพสวยแต้วสำเนียงเป๊ะมากสวยมากด้วยชอบมากๆเลยอีกสักหนึ่งข้อความครับชอบละครพี่ออฟนะภาพสวยลำดับภาพดีเก็บรายละเอียดเก่งมีความ
ค่ะ อืม
continue ติดตามกันอีกตอนหนึ่งคืนนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
นาคีครับแม่ฮิตติดลมบนแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ